จานหลักครับจานหลักครับเอามาครับ ลืมคนรับออเดอร์ <laughs> ซอยซอส
<laughs>
<laughs> เอาไปเลยครับซอยซอสโอ้โหเดี๋ยวนะพวกแกมาเดทเราเข้าใจแต่ไม่ต้องกินสกปรกก็ได้ <laughs>
<laughs>
ตรงไหนที่ถูนะครับมันจะไม่มีร่องรอยความสกปรกเลยยอดเยี่ยมมากอุ้ยและจานดูจานว้าว
โอ้ smart
ได้กลิ่นไหมมิ
ความเจริญ
ความเจริญ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เราเห็นสองคนหยิบแป้งกดซิงค์อีกคนนึงเอาหม้อกดซิงค์ชนหน้ากันปึ้ง
โอ้ โอ้
เฮ้ย โอเค
<laughs> จังหวะ epic มาก อู้ tomato sauce สรุปเมื่อกี้ใส่อะไรไปนะ
มะเขือเทศเป็นลูกแล้วก็มะเขือเทศสับละเอียด
สับละเอียดอีกทีหนึ่ง
เป็นน้ำมะเขือเทศซอสมะเขือเทศน้ำ
<laughs> โอเคเอาไปเลยครับคนนี้สองที่กันเลยทีเดียวอีกคนหนึ่งต้องการผักชีสโอเคมา อย่า ก็คนนี้ต่อเคาน์เตอร์เต็ม
เคาน์เตอร์เต็ม
<laughs> มาเอาไอ้ทำไมเรา <laughs> คนเขาจะไปหยิบอยู่ปะโทษ
<laughs> โอ้ยหัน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 
ใครก็ได้หาไม้มอไม้ที <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเจอชีสกับเจอมะเขือเทศอย่างนั้น
<laughs> โอ้
<laughs> โคตรโหดเลยเอาไป ตึง
โอ้อา
ออเดอร์อาหารจานหลัก <laughs> จานหลักอยู่ไหนจานหลักอยู่ไหน
แป๊บแป๊บนึงปิ้งอยู่
จานหลักครับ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 เอามาครับ ลืมคนรับออเดอร์
<laughs>
โทรศัพท์หน่อยเพิ่มความท้าทายให้ชีวิต
โอ้ยคนหนึ่ง
โอ้ยซอยซอสซอยซอสต้องการอีกโอ้ยวุ่นวาย ต้องการชีสเอามา เสิร์ฟไอ้ตูไม่ต้องทำแล้วตรงนั้นจบแล้ว
โอเคโอเค
เหลือแค่จานหลัก
เหลือแค่ฮานามิแล้วเหลือแค่ฮานามิแล้ว
เอาไป
เอาไป เอ๊ะ
เออรับออเดอร์ด้วย
ลืม <laughs> ดูดิระวังซอยซอสดักนะไม่มีใครต้องการเลย
<laughs> ไม่กิน
อุ้ยเงินเยอะเหมือนกันนะเนื่องจากว่าขายของเยอะ อ้าวเราตกแต่งเหรออ้าวใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้เตาไฟแรงนี่เร็วกว่าด้านซ้ายเยอะเลยนะเนี่ย
รับออเดอร์เลยจะได้ทำอันนั้นก่อน
รับออเดอร์เลยอ่ะชีสครับ คือ starter เหมือนกันใช่ไหมคือใส่ onion เหมือนกันส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นมะเขือเทศหรือจะอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ อือฮึเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใส่มะเขือเทศกับมะเขือเทศอย่างนี้เข้าไปด้วยโอเค มา
โอ้
เบิ้ล
คล่องแคล่วมากเลยครับใช้
เบิ้ลเมื่อกี้เบิ้ลรู้เลยว่าเบิ้ล
เมาแม่งบึน
เมาเบิ้ล ทำอะไรดีครับเอาเจอแป้งแป้ง
เอ้า
เดี๋ยวทีหลังจะวางมูได้ไหม <laughs> มันหยิบยาก ต้องการมะเขือเทศ
ทำไงได้เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่คืออันริมเนี่ยคืออันที่เราหยิบยากคารามิก็ไว้ตรงนั้นแต่อันที่เสร็จแล้วอ่ะ มานี่ซอยซอสมานี่วางโชว์เลย โต๊ะเดียวกันอะเอาไปเลย
หยิบจานเลยโอเค
ต้องการผักโขมอบชีสโอเคผักโขมอบชีสรับไปเลยครับ1ที่รับไปเลยครับ2ที่แล้วก็โอ้โหกินยังไงของเขาเว้ย กินได้บุ่มมาทั้ง2โต๊ะนี้ เอาโต๊ะไหนดีเนาะโต๊ะนี้ก่อนไปเลยครับซอยซอสไหมเอาวางเล่นวางไปก่อน แล้วก็ขอเกี๊ยวอีก2ครับ เย้
ดี
ในที่สุด เราก็สามารถพิชิตมันได้เอาไปกินไป
เฮ้ย <laughs> เลียเลย
ของเหลือ
<laughs>
ดาวที่4มาไหนดูซิ เราจะได้เลือก perk อะไรทะดา เพิ่ม bread เป็น starter
เออ
ไอ้เต๊ดนี่เหนื่อยเลย
ทำไมมัน เป็นเร็วโหดเนี่ย
ใจร้ายจังเลย
หรือว่าจะเอาอะไรอ่ะ
เพิ่มลูกค้ากับเพิ่มลูกค้ากับเพิ่มขนมปังเหรอ
เพิ่มขนมปัง เพิ่มขนมปังเหอะเพราะเห็นมีคนว่างงานอยู่
<laughs>
ขนมปังนะครับมันบอกว่าให้ใช้แป้งแล้วก็เอาไปคลุกเลยใช่ไหมคือหยิบแป้งไปคลุกเลย
<chuckles> หยิบแป้งแล้วก็ทำเป็นเอาทำเป็นโดแล้วจากนั้นเอาไปคลุกแล้วจากนั้นค่อยหั่นออกมา
แล้ว จากนั้นก็จะเอามาสไลด์เอามาหั่นเป็นชิ้นๆได้อ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ย
เออ
อ๋อขนมปังเสิร์ฟบนไอ้แท่นเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ขนมปัง
serving board อ๋อ serving board
อ่า
ใส่บอร์ดได้8อัน
เสิร์ฟเสร็จเออเสิร์ฟเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บด้วย <laughs>
ยุ่งยากทั้งคนในครัวทั้งคนนอกครัว
เฮ้ยมิกเซอร์ว่ะมิเอามิกเซอร์
Mixer mixer
เออ
เอาไปหั่นแครอทเอามาหั่นแครอท
พบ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 
ทำการวิจัยมิกเซอร์ในขณะที่เพื่อนๆนั้นกำลังทำเมนู starter แล้วแยกกันหยิบแป้งเฉย <laughs> อ๋อมันทำอย่างนั้นเหรอ
นวดเสร็จ นวดน้ำแข็ง
หยิบแป้งโดมาแล้วก็ใส่ในเตาไปเลย
ใช่ ใช่แล้วครับ
แล้วไงต่อ
รอแป๊บนึงมันสุกนานแล้วจากนั้นเอาขนมปังไปวาง
เรา
ต้องเอาขนมหยิบเออ
เราเองเราให้เองนี่
เออ แล้วไปวางไม่เอาไปหั่นนั่นแหละ
อ๋อเราก็ไปหั่นข้างนอกได้โอเคไหนดูเมนูสิ
ใช่ใช่
เขาต้องการซุปผักโขมแหมดูดีจังเลยทำพอดี <laughs> อ๋อนี่ยังดีนะมีเตาข้างในอยู่นี่นาลืมดูไปอ๋อเนี่ยโต๊ะเดทนี่โต๊ะเดทคือจะคิดนานจืดๆเลยใช่ไหม
200%นานสุด
300% 200% นานมากดูดิ <laughs> คนนี้เขาสั่งเมนูเสร็จแล้วยังคิดไม่เสร็จเลย <laughs> นานจะโอ้ยลูกค้าครับอย่ากรุณาอย่ากินเลอะได้ไหมอ่ะเอาไป โอ้คิดเพิ่งคิดเสร็จโอ้มะเขือเทศ2
โอ้ยอร่อยเลย
โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยฝั่งขวาเป็น starter 3อย่าง เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อจานเดียวเหรอ
ๆอือฮึใช่เป็นจานเดียวเลยเสิร์ฟทีเดียวเลย
อ๋อเมื่อกี้ใส่จานเดียวแล้วมันก็แบบว่านับเป็น2คนไปเลยเหมือนกับเป็นโต๊ะเดทอ๋อ โอเค โอ้คนที่ต้องการขนมปังมาแล้วทำไงนะหยิบถาดนี้มาก่อน
หยิบ
แล้วก็คลิกขวา เอา
ที่จริงต้องใส่ขนมปังนั่นแหละวางไว้อีกอันหนึ่ง
ต้องสองอันใช่
สองอัน
ใช่ใช่สองชิ้นใช่ใช่ใช่
ไหมต้องสองอัน โอเค <laughs> ต้องสไลด์ขนมปังให้เขาด้วย <laughs> อ่ะอันนี้ขึ้น2อันใช่ไหมแต่เราเสิร์ฟที่เดียวได้อ๋อ
อ่าฮะ
double โอเค เออ soy sauce <laughs> เอาไปเลยครับ soy sauce โอ้โหเดี๋ยวนะพวกแกมาเดทเราเข้าใจแต่ไม่ต้องกินสกปรกก็ได้
<chuckles>
<laughs> กินคนเละเทะเลยเฮ้ยมีดมีด
เฮ้ย
เฮ้ยมีดมีดเอามาดิ
มี ด มีด
เอามา
มีดโอเคถังขยะ
มา เอามีดมา
<laughs> เดี๋ยวไปไหน แกก็ทะลุมาเลยเหรอ
<laughs>
กวางตรงนี้แหละ
ขอเตาอบแล้วกัน
แล้วก็ starter แกก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเออเนี่ย
ขอเตาอบนะครับ
เอาไปเลยครับ
ใช่เลยครับ
ทำไมเราไปเตาเลยจังวะแล้วเราเนี่ย
มันมีเตาเริ่มต้นจากนั้นก็เราก็หาเตามาเล่นแล้วมี oven ด้วย <laughs> ถึงขั้นมี
<laughs>
oven กันเลยทีเดียว
หัก
โอ้ฮานามิจะไปเป็น
อ๋อ
ไมเคิลแล้ว
<laughs>
<laughs> จะไปเป็นไมเคิลแล้วมิ
อืมโอ้ย
<laughs> โอ้เร็วมากอ่ะ <laughs> เร็วแบบปื๊ด
<laughs>
เร็วสะใจ เอ๊ะเดี๋ยวนะตูนเอาหม้อใส่ oven ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้
อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
อ๋อ หม้อในโอเว่น
ได้
มะเขือเทศครับ
เอาให้ลืมนวด
มะเขือเทศอ่ะ มะเขือเทศอ่ะตูนกระตุก
แป๊บนึงอ้อยอ้อยกระตุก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 
ตูนกระตุก ขอมะเขือเทศด่วนๆ
สักครู่ครับ
อ่ะรับไปเลยครับคุณลูกค้าขอโทษที่ไม่รอขนมปังอ่ะวางถาดก่อน <laughs> เพราะว่าต้องถืออย่างเงี้ยมันจะชัวร์กว่า <laughs> เอาไป โอเคเดี๋ยวหาที่วางถาดด้านขวาดีกว่าเดี๋ยวย้ายที่ อ่ะเกี๊ยวหนึ่งที่โอ้โหเดี๋ยวถึงขั้นเอามาข้างนอกเลยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยว
<laughs> เรื่อง
นะคำถามร้านเราเป็นร้านบุฟเฟ่ต์เหรอ แบบมีอาหารวางไว้แล้วก็ให้ลูกค้ามาหยิบ
<laughs> เออเหมือนบุฟเฟ่ต์ที่ดิ
<laughs> อารมณ์แบบบุฟเฟ่ต์กันไม่รู้
<chuckles> อีกสองที่เอาไป
ปาโคชีสหนึ่งที่เอาเลยทำอะไรตูน
โอเค
เอาซอยซอส
ครับครับ
เรา
โอ้ย
ว่าควรเปลี่ยนโต๊ะเดทเป็นโต๊ะซกมก
<laughs>
<laughs> ซกมกเหลือเกิน
มันกินแบบดูดดื่มอะไรนั้นเลย
แกแบบดูดื่มเกิน
<laughs> บริ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ โต๊ะเดทแต่นั่งคนเดียว
อ๋อใช่
โอ้
<chuckles>
เคยคนไม่มีคู่
เหงาเหงาน่าดู <laughs> ทำไมรู้สึกว่าเขาเหงาเหงาคนคนนี้
ระหว่างหั่นเร็วหั่นกับปั่นอันไหนเร็วกว่า
หั่น <laughs> ปั่นช้ามาก
อ้าวสรุปคือเครื่องมิกเซอร์ปั่นช้ากว่าหั่นเองเหรอ
ใช่ใช้มีดเร็วกว่า
เออ
ไอ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันใช้เองทำซุปดีแหละ
<laughs> เออ
เออ
เอาไว้ปั่นมะเขือเทศไป
เอาไว้ให้ตูนใช้
เออ
ซอยซอสสองที่ซอยซอสสองที่ขนมปังหนึ่งที่รับทราบครับใจเย็นครับคุณลูกค้าโอ้ในที่สุด เราก็เคลียร์ลูกค้า15 วันแล้วเย
โอ้ เย้
5 ดาว เข้าสู่ overtime
เฮ้ย
อ๋อเตาผิง ตอนนี้เพิ่มอะไรนะ ความสามารถของ perk เราเนี่ย ครบทั้งหมดแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะตูน มันจะมีเพิ่มเวลารอ
อ่า ในเวลารอแล้วก็
ลด เวลารอจะ
เวลาการ
ลดช้าลงตอนผู้เล่นใกล้ๆ
เวลาเราจะ และอีกอันหนึงคือลูกค้าจะนั่งเลยถึงจานสกปรกอยู่บนโต๊ะก็ตาม
อ๋อ โอเค สายไม่เก็บจานสกปรก <laughs> อ่ะมา
กันเอง
เป็นคนกันเองไงแบบบ้านๆเป็นกันเองเป็นกันเองเอาแต่ข้างในทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้เขา
หมุน
หมุนไม่เล่น
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเหรอ
มีด
อ๋อสตาร์ท
อ๋อ เดี๋ยวนะ
<laughs>
แทนที่จะพูดถึงตรงนี้ก่อนนะว่านี่จัดอะไรของอันเนี้ย <laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร้านเราเนี่ย <laughs> โอ้โห ตอนนี้ร้านเริ่มมีสายพานแล้วนะครับ มันจะลำเลียงจานอัตโนมัติ มันจะเลียงให้ด้วยได้ด้วยเหรอ
ได้
ได้ได้
ได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้เลย
มาลองดู โอ้ฮา
ลงหน่อยครับลงหน่อยครับลงหน่อยครับ
นามิหยิบมีดคู่ใจมาแล้ว
<laughs> ปบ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 
ไหนดูซิว่ามันเป็นยังไง
อืม
มันต้องอันนี้มันแบบเป็นแบบ smart ใช่ไหมต้องเรียนรู้ก่อน
อือฮึ
อ๋อ นี่ไง มันจะเรียนรู้ว่ามันต้องแบบเป็นจานสะอาดเท่านั้นนะ แล้วเปิดมาต้องการขนมปังครับ เชฟไอสู่เชฟ
แป๊บนึงนะครับ มันอบนาน <laughs> โอเคได้แล้ว
เอามาเลย แต่เตาอบนี่มันเร็วกว่าหม้อเราเร็วกว่าเตาใช่ไหม
เรียบร้อย เร็วกว่าเตา
อ๋อ
โอ
ไอ้ตรงไหน้สกปรกถูไม่ได้ <laughs> มัน
ตาย
อันนี้ไม่ใช่ไม้ม็อบนะครับ ขอย้ำไม่ใช่ไม้ม็อบ <laughs> โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยเร็ววิว
โอ้
โอ้โหไอ้ข้างในไม่ต้องก็ได้ <laughs> ถูซะลึกเลย เอ้ยคุณลูกค้า ซอยอยู่ข้างหน้าคุณทำไมคุณไม่หยิบเอง
ขี้เกียจครับ
<laughs> ที่เกียจฮอปทำไมต้องเสียงฮอปด้วย โอ้ยเร็ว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  อ๋อนี่มัน high speed <laughs> เอามะเขือเทศมานี่ มันอยู่นานไหมอ่ะไอ้ที่แว็กพื้นเนี่ย
ก็น่าจะนาน
ก็น่าจะนาน <laughs> ก็น่าจะนาน เออง่ายดีเหมือนกันนะตอนนี้แบบยังง่ายๆอยู่อาจจะแก้ปัญหา <laughs> เออดีมีเป็นพนักงานถู
โอ้
ตรงไหนที่ถู
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ตรงไหนที่ถูนะครับ มันจะไม่มีร่องรอยความสกปรกเลย ยอดเยี่ยมมาก อุ้ยและจาน ดูจาน ว้าว
โอ้ smart
ได้กลิ่นไหมมิ
ความเจริญ
ความเจริญ
แต่ในครัวยังไม่เจริญ
มึงเจอเฮี้ยๆแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยความเจริญเรามาในครัวแล้ว
เดี๋ยวไปทำอะไรมาตัว
ค่ะเอาก็เห็นบอกความเจริญไปไม่ถึงก็จะเอาความเจริญไปให้
ความเจริญ
เจริญเลยมึง
โอเคสมมาแล้วสมมาสมมาแล้ว
ทำเพิ่มเลยครับ
รับทราบ
เฮ้ยมีดกู
เอามาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิ
เอาอะไร
วางมีดเฉยเลย
ดอะไรขึ้น
เอาวางเกี้ยวอีกเอา
ตอนนี้ความเจริญไม่สามารถ <laughs> ทำให้คนคนนี้ตามทันได้
โอ้ลื่นลื่นลื่นโอ้
<laughs> เจริญเกินไป
เฮ้ยความเจริญเพิ่งมา นวดแป้ง
<laughs> เอ๊ะสรุปมันดีหรือไม่ดีเนี่ย
เฮ้ยจาน
<laughs> ฟังไปฟังมาเหมือนจะดีแต่ฟังไปฟังมาเริ่มไม่ดีละ <laughs> เริ่มงง ตรงนั้นสกปรกก่อนความเจริญเข้าไม่ได้
อ๋อ อ๋อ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 
หยิบท้ายทีตูนหยิบท้ายที
โอเค
อย่าหยิบไม่ได้ดิ
อ่า มือถือ
<laughs> ถือไม้อยู่โอเค
อ่าหยิบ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 โอเคโอเค
โอเค เอาไปเอาไปเอาไปซอยซอสโปะหน้าแม่ง <laughs> โอ้ความเจริญมีไม้ม็อบด้วยอันนี้มันไม้แว็กนะครับไม่ใช่ไม้ม็อบนะ มันมีไม้ที่ทำความสะอาดได้แล้วก็แบบสามารถแว็กพื้นได้หรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะโอ้น่าเสียดาย